สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกองปลายสุขุสุคน มื้อนี้เด้อค่ะ อัดคลิปการกินมาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ว่ามื้อนี้เฮากินอีหยัง มื้อนี้มีลาบปลา มีลาบปลาเด้อค่ะ พากันกินข้าวยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีไข่ ค่ะ ผักกินกับ นี่เด้อค่ะ นี่มะละ หอมเปรย์ผักชีจีน มาเด้อค่ะมากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ